เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ฟัง ที่รักทั้งหลายอันดับต่อไปนี้ ขอเชิญมารับฟังเรื่อง ถ้ำเวฬุวันต่อไปเนาะ เมื่อหลวงตามาขออนุญาตพระเจ้าถิ่นพระที่อยู่ประจำ หน้าถ้ำเวฬุวันแล้วก็เข้าไปในถ้ำ ปรากฏว่าภายในถ้ำก็มีพระอยู่ด้วยกัน4 รูป มีแม่ชี2 รูปฝ่ายพระสงฆ์ มีพระขุนพระเตี้ยพระวัฒนา พระเกี่ยวแม่ชีนาแม่ชีแน่ง ถ้ำเวฬุวันมีหลายคูหาต่างก็หาเลือกที่อยู่เอาเองตามอัธยาศัย พระที่อยู่ในถ้ำและแม่ชีนั่น พระอาจารย์แอวจาก ถ้ำถ้ำหนึ่งทางจังหวัดภาคกลางโน้น เป็นผู้พามาอยู่เพราะถ้ำเวฬุวันนี้ พระอาจารย์แอวมาพัฒนาเป็นองค์แรกท่านมาช่วยเจาะปากทางเข้าถ้ำ ทำประตูเข้าถ้ำให้มันสะดวกกว่าเดิม สร้างบันไดหน้าถ้ำด้วยศิลาแลงไว้ องค์ท่านก็คิดจะมาอยู่ที่นี่เหมือนกัน เมื่อมีพระสายอื่น เข้ามาอยู่ที่หน้าถ้ำท่านก็เลย พาพระและแม่ชีมาไว้ในถ้ำก่อน พระในถ้ำเล่าให้หลวงตาฟังว่า ขณะนี้พระในถ้ำและพระนอกถ้ำทะเลาะกัน หลวงตาอ้าวเป็นพระทำไมต้องมาทะเลาะกันโดยล่ะ มันมีสาเหตุที่น่าทะเลาะอันใดหรือ พระในถ้ำบอกว่าพระนอกถ้ำเข้ามาแสดงสิทธิครอบครองสถานที่ได้เข้ามาสั่งห้ามพระในถ้ำว่า ห้ามพวกท่านพัฒนาทำกิจการใดๆทั้งสิ้นนะให้อยู่กันเฉยๆถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากพระสงฆ์ที่อยู่ข้างนอกถ้ำก่อน พระในถ้ำจึงพูดว่า ท่านมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะท่านเป็นเจ้าของสถานที่นี้หรือ ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลหรือท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอหรือท่านเป็นผู้ปกครองพวกผมหรือ พวกท่านมีอำนาจหน้าที่อะไรที่จะมาบังคับบัญชาสั่งการพวกกับผมให้ทำแบบนั้นแบบนี้ได้ พระนอกถ้ำอึ้งพูดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก ก็ไม่พอใจก็เลยเป็นสาเหตุแห่งการบาดหมาง หลวงตาก็ลองคิดดูสิพวกเรามาอยู่ในถ้ำ ซึ่งถ้ำนี้ซึ่งหลวงปู่แอว พามาซึ่งท่านก็มาพัฒนาลงแรงลงทุนไปเยอะแล้ว การเจาะประตูที่ผนังถ้ำก็ไม่ใช่งานง่ายๆการสร้างบันไดขึ้นถ้ำก็ต้องใช้เงินใช้แรงงาน พวกเขามาอยู่ก็มาอยู่ในป่าช้าไม่ได้มาอยู่ในถ้ำพวกเรามาอยู่ในถ้ำจะมาบังคับบัญชาแบบนั้นใช้อำนาจแบบนี้พวกผมไม่ยอมเพราะสถานที่นี้ยังเป็นที่สาธารณะไม่ใช่วัดและไม่ใช่ที่ของใคร อยู่ๆก็จะมาแสดงอำนาจเป็นเจ้าของเป็นผู้ออกคำสั่งแบบนั้นแล้วเขาก็ไม่ สามารถชี้แจงตอบคำถามที่เราถามได้ แล้วก็ไม่เหลือ ไมตรีไว้ให้อีกต่างฝ่ายต่างอยู่ไม่ใช่คณะเดียวกันแล้ว เป็นพระในถ้ำและเป็นพระนอกถ้ำไป การเป็นอยู่และการบิณฑบาตก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป อาศัยที่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควร พระทั้งหลายทั้งในถ้ำและนอกถ้ำจึงไม่อดไม่อยากพอกินพอใช้กันครับท่าน ค่ำคืนวันหนึ่งเวลาประมาณ4 ทุ่ม มีพระและแม่ชีไปเรียกหลวงตาว่าหลวงตาหลวงตา หลับหรือยังล่ะ หลวงตากำลังจะหลับนะมีธุระอะไรหรือ ออกมานี่ก่อนออกมานี่ก่อนมีเรื่องสำคัญที่จะปรึกษา หลวงตาก็ออกจากกลดมา พวกเขาพูดว่าขณะนี้พระวัฒนากำลังคุ้มคลั่งโมโห จะไปฆ่าพระกิ่วที่นอนอยู่ใต้คูหาลิ้นถ้ำ พระวัฒนาอยู่ที่ถ้ำพระมาลาเบียงกำลังนั่งกำมีดปลายแหลมด้ามเหล็กอยู่มีกิริยาฮึดฮัดโกรธจัดถามดูแล้วเขาว่าเขาจะไปฆ่าพระกิ่วนะ จะไปฆ่าพระกิ่วณค่ำคืนนี้ให้ได้ พวกเราห้ามเขาเขาก็ไม่ค่อยฟัง จึงมาขอให้หลวงตาไปช่วยห้ามด้วยเถิดนะครับ หลวงตา พระอรหังสุขโตพระควานั่นเมตตาจิต ไปก็ไปนะพวกเราขอคุณพระคุณเทพช่วยขอให้พวกเราห้ามเขาได้เนาะ เมื่อไปถึงพระหลวงพระวัฒนา ใส่แต่พระอังสะนั่งจับมีดปลายแหลมอยู่หลวงตาทำใจดีสู้เสือกระแอมว่า เข้าไปนั่งใกล้ๆท่านวัฒนาแล้วถามแบบญาติญาติคือไม่ใช้เสียง แบบใช้อำนาจ ใช้เสียงธรรมชาติธรรมดาว่าท่านวัฒนาครับหลวงตาอยากจะคุยด้วยนะอยากจะถามถึงเหตุผลที่ ท่านจะทำอย่างนั้นว่าสาเหตุเบื้องต้นมันเป็นมาอย่างไงขอรับ พระวัฒนายอมพูดเขาบอกว่าหลวงตาครับ พระคิวมันมายั่วผมทั้งที่ผมไม่ได้ไปทำอะไรมันเลย มันมาด่าผมมันมาท้าตีท้าต่อยผม ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับมันหลายครั้ง จนผมทนไม่ไหวนะครับผมจะไปจัดการกับมันด้วยมีดเล่มนี้แต่ถูกพวกพระและแม่ชีมาพบมาขอร้องไว้ก่อนหลวงตาหลวงตาก็ขอแสดงความเห็นใจต่อท่านนะที่ท่านถูกพระกิ่วมาลบหลู่ดูหมิ่นท้าทายไม่ยำเยงเกรงใจกันแบบนี้มันก็น่าจัดการตามที่ท่านคิดจะทำอยู่หรอกนะ แต่หลวงตาขอเสนอแนะทางออกที่ดีให้แก่ท่านก่อนนะ ขณะนี้เขามาทำร้ายท่านด้วยวาจา ข้อหาหมิ่นประมาทแต่ท่านกำลังเป็นพระถ้าท่านไปฆ่าเขาด้วยความโมโหและไตร่ตรองไว้ก่อนถ้าฆ่าเขาสำเร็จท่านจะต้องอาบัติปาราชิกซึ่งเป็นอาบัติหนักที่สุดในพระพุทธศาสนา ท่านจะขาดจากความเป็นพระทันทีหลังจากนั้นท่านก็จะต้องไปรับโทษทางอาญาของบ้านเมือง คือฆ่าคนอื่นด้วยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อน โทษประหารชีวิตถ้ารับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งจำคุกตลอดชีวิตมีแต่เสียกับเสียนะครับ ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง หลวงตาคิดว่าวันพรุ่งนี้นะเราเรียกทุกคนมาประชุมปรึกษาหารือกันก่อนถ้าท่านกิ่วผิดจริงเราจะปรับจะหมายจะไล่ยังไงก็ค่อยว่ากัน ถ้าท่านบุ่มบามทำอะไรลงไปตามที่คิดในวันนี้คืนนี้ไม่ใช่ท่านจะลำบากแต่เพียงผู้เดียว คณะพวกเราทุกคนก็จะลำบากไปด้วย เจ้าหน้าที่เขาจะนำไปสอบแล้วสอบอีกนะ สถานที่นี้ก็จะมัวหมอง ไปด้วยพระพุทธศาสนาก็จะมัวหมองไปด้วยไม่แต่เสียกับเสีย ขอให้ท่านพยายามระงับอารมณ์ภาวนาหรือสวดมนต์ครับข่มใจไว้ก่อนนะครับพยายามพักผ่อนหลับนอนเถอะนะพระวัฒนาอารมณ์เย็นลงยอมให้มีดและเข้านอน วันรุ่งขึ้นหลวงตาถามพระกิ่วว่าเมื่อคืนนี้ท่านไปวุ่นวายอะไรกับพระวัฒนามาบ้างหรือเปล่า พระกิ่วบอกว่าเปล่านะครับพอ1 ทุ่มผมก็จำวัดหลับนอนแล้วผมไม่ได้ออกจากกลดเลยตลอดคืน เวลาตื่นตอนเช้าเนี่ยแหละครับเมื่อคือออกจากกลดนะ เมื่อคืนนี้พระวัฒนาเขานิมิตเห็นเป็นตุเป็นตะว่าท่านได้ไปอาละวาดด่าเขาท้าตีท้าต่อยเขาหลายครั้งจนเขาบันดาลโทสะจะเอามีดเข้ามาแทงคุณถึงในกลดเลยแปลว่าคุณไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ถ้าเช่นนั้นถ้าเขามาจริงคุณก็ตายฟรีๆโดยไม่มีความผิดละสิ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมไม่มีอาวุธผมไม่ได้คิดป้องกันตัวเลยอะอยู่อย่างพระไหว้พระภาวนาแล้วก็นอนก็เท่านั้น ถ้าเช่นนั้นตอนสายนี้ขอเชิญท่านไปประชุมที่ลานหน้าองค์พระประธานโดยนะ เวลาหลวงตาซักถามก็ขอเล่าตามความเป็นจริงและไม่ต้องใช้อารมณ์โมโหนะ วางจิตวางใจแบบธรรมดาธรรมดาแล้วนะ เพราะไหนๆคุณก็พ้นเคราะห์มาแล้วท่านกิ่วก็รับคำว่าครับผม ที่ประชุมที่ลานหน้าองค์พระประธานในถ้ำเวฬุวันในวันนั้น พระทุกองค์และแม่ชีมาร่วมประชุม หลวงตาได้พาทุกองค์ทุกคนไหว้พระ ก่อนแล้วก็เปิดประชุมว่า เนื่องจากเมื่อคืนนี้ได้มีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้นซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กเล็กเรื่องธรรมดาอะไรนะแต่มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายคือมีพระวัฒนาได้เกิดบันดาลโทสะคิดจะไปฆ่าท่านเกี่ยวแต่บังเอิญมีพระขุนพระเตี้ยและแม่ชีไปห้ามไว้ทัน หลวงตาซึ่งเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในพวกของเรา จึงขอถามท่านวัฒนาว่าท่านวัฒนาจะไปทำอย่างนั้นเพราะมีสาเหตุมาจากอะไร พระวัฒนาเล่าว่าผมไม่เห็นตัวแต่ได้ยินเสียงเดินมาหามาอยู่ห่างกรดพอสมควรแล้วก็มาด่าว่าต่างๆนานาพร้อมกับท้าตีท้าต่อยซึ่งผมได้ยินเป็นเสียงของพระกิ่วชัดเจน ครั้งแรกๆผมก็พยายามอดทนคิดว่า ผมไม่มีความผิดอะไรแต่เมื่อด่าเฉพาะผม ยังไม่พอยังลามปามด่าไปถึงโคตรพ่อโคตรแม่เขาอีกผมจึงสุดที่จะทนได้คิดว่า ถ้ามีกูจะต้องไม่มีมึง ถ้ามีมึงก็ต้องไม่มีกูกันละแบบนี้ เอาให้มันตายตายไปข้างหนึ่งอารมณ์ผมตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะครับ หลวงตาท่านกิ่วได้ไปด่าไปท้า ท่านวัฒนาจริงหรือเปล่าท่านกิ่วผมเปล่าครับคืนนี้ผ่านมานะ คืนที่ผ่านมานี่นะ ผมเข้านอนตั้งแต่เช้านะครับ1 ทุ่มผมก็หลับ ไม่ได้ออกไปไหนเลยตลอดคืนนะครับ แล้วผมกับท่านวัฒนาก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยผมจะทำอย่างนั้นได้ยังไง เป็นความจริงนะท่านวัฒนาผมไม่ได้ไปหาท่าน ไม่ได้ไปด่าท่านไม่ได้ไปท้าตีท้าต่อยท่านเลย ถ้าเช่นนั้น หลวงตาขอสรุปว่าถ้ำที่พวกเราพากันมาอยู่เนี่ย แรงมากเขาจะแกล้งทำให้เกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็ได้เพราะฉะนั้นหลวงตาคิดว่า พวกเราทั้งหลายเมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้ว ก็น่าจะหันหน้าเข้ามาหากันมาเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่อยู่ใครอยู่มันนะ คุยกันบ้างทำวัดสวดมนต์ร่วมกันบ้างจะดีไหม อันดับแรกในวันนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนมาทำพิธี ขอขมาอภัยคุณพระคุณเทพตลอดถึงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ถ้าพวกเราได้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไปที่ไม่เหมาะไม่ถูกไม่ต้องพวกเราก็ขออภัยหลังจากนั้นพวกเราทั้งหลายก็มาขออภัยซึ่งกันและกันด้วยกรรมใดที่เคยล่วงเกินต่อกันและกันมาทุกภพทุกชาติทั้งที่มีเจตนาและไม่มีเจตนาเรามาให้อภัยกันต่อกันและกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ และนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหากจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นแก่พวกเรา พวกเราจะไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา แต่เราจะมาประชุมกันที่นี่หาวิธีแก้ไขโดยสติปัญญาทุกครั้งไปนะครับ หลังจากนั้นก็พากันทำพิธีกรรม ตามที่ได้กล่าวมานั้นทุกประการแล้วต่างองค์ก็ต่างอยู่ ต่างก็ทำหน้าที่ของตนเองต่อไป แต่แล้ววันหนึ่ง <coughs> ในกลางพรรษาของปี 2532 นั่นเอง ท่านนายพันตำรวจโทบุญอ้อมได้พาคณะมาเที่ยวชมถ้ำ ท่านรู้สึกประทับใจในความสวยงามของถ้ำนี้มาก แต่ไม่ชอบใจในความสกปรกโสโครก รกรุงรังของถ้ำ ท่านเข้าไปกราบหลวงตาแล้วก็ถามตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม <coughs> เหมือนชื่อเลยว่า หลวงตา หลวงตาและคณะพากันมาอยู่ที่ถ้ำนี้ ถ้ำนี้ก็สวยงามมาก แต่ทำไมเนาะไม่อินังขังขอบ ในความเป็นอยู่ ไม่พัฒนาสภาพสิ่งแวดล้อมกันเลย ไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมกันเลย ไม่ทำความสะอาด ไม่ปรับปรุงแก้ไขอะไรเลย พื้นที่ก็สกปรก ผนังถ้ำก็มีแต่รอยขีดเขียนเปรอะไปหมด หินงอกหินย้อยก็มี ร่องรอยคนมาถูกทุบมาทำลาย มีร่องรอย ถูกคนมาทุบมาทำลาย เป็นที่น่าสลดใจมาก ถ้ำนี้ผมว่าถ้าผู้อยู่ปรับปรุง รักษาพัฒนาผมว่าจะเป็นสถานที่เชิดหน้าชูตาของบ้านนี้เมืองนี้ได้ตลอดไป สิ้นกาลนานนะครับท่าน หลวงตา คุณโยมที่ คุณโยมพูดมานะ ที่หลวงตาอยู่สักว่าอยู่อาศัยสักว่าอาศัย ปัดกวาดแต่เพียงที่อยู่กับที่นอนเท่านั้น เพราะพระเจ้าถิ่นเขาห้ามไว้ เขาสั่งห้ามพัฒนา เพราะกลัวว่ามันจะเป็นวัดขึ้นมา บ้านนี้มีคนอยู่ประมาณ700กว่าหลังคาเรือน เขาต้องการจะให้มีวัดวัดเดียวเท่านั้น ถ้ามีวัดใหม่เกิดขึ้น กลัวว่าชาวบ้านจะแตกแยกกัน จะไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนเดิม จะไม่มีความสามัคคีกันเช่นเดิม จึงได้ห้ามไว้ เขาว่าอย่างนั้น ท่านพันตำรวจโทบุญอ้อมกล่าวว่า โอ้พระเจ้าถิ่นพูดอย่างนี้นะ คิดอย่างนี้นะ ผมไม่เห็นด้วย ดูศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามสิ เขาต้องการความเจริญพยายามขยายงาน ขยายสถานที่ ไปเรื่อยๆ ไปทั่วทุกแห่ง ของประเทศไทยแล้ว ถ้าเป็นชาวพุทธจริงเคารพ พระพุทธเจ้าจริงทำไมท่านพูดอย่างนี้ คิดสั้นๆแบบนี้ ท่านน่าจะมาเป็นองค์ประธานสนับสนุน ร่วมสร้างร่วมพัฒนาเพื่อความเจริญของพระพุทธศาสนา ของประเทศชาติและเพื่อ ถวายพระราชกุศลแก่องค์พระมหากษัตริย์ของชาติไทย ถ้ำนี้สถานที่นี้ดีมากๆไม่อยู่ใกล้เกินไปไม่อยู่ไกลเกินไปไป สะดวกมาสะดวกแล้วก็เป็นถ้ำที่สวยงามมากๆโดย นอกถ้ำก็มีต้นไม้กำลังเจริญเติบโตอยู่มากมายเป็นสถานที่ น่าร่มรื่นน่าชื่นชม สวยงามมากแบบธรรมชาติธรรมชาติไม่ต้องเสริมแต่งอะไรเข้าไปมากก็ใช้ได้แล้วจะเป็นสีเป็นสง่าแก่บ้านแก่เมืองแท้ๆทำไมไม่คิดไม่นึกเมื่อตนเองไม่มีความสามารถที่จะทำได้ ในเมื่อมีคนอื่นมาอยู่มาทำก็น่าจะให้ความสนับสนุน มาห้ามไว้แบบนี้ทำไม เป็นคนใจแคบเกินไปไม่เหมาะไม่สมกับความเป็น พระสงฆ์เลยหลวงตาพูดกันตรงๆนะถ้าผมจะพาพวกตำรวจมาพัฒนาหลวงตาจะว่ายังไง หลวงตาก็ว่าก็อาตมาก็ไม่ว่ายังไงหรอกนะ คุณโยมหลวงตาไม่มีสิทธิ์ไม่มีหน้าที่อะไรที่จะห้ามหรือ ให้การสนับสนุนเพราะเป็นเพียงผู้มาอาศัยเท่านั้น ถ้า คุณโยมมาพัฒนาแล้วมีเหตุอะไรเกิดขึ้นก็แก้ไข เอาคนเดียวก็แล้วกันเน้อ ท่านพันตำรวจโทบุญอ้อมกล่าวว่าถ้าเช่นนั้น ผมจะพาพวกตำรวจมาพัฒนา อันดับแรกออกจากที่นี่ไปแล้วผมจะแวะ ไปหาผู้ใหญ่บ้านบ้านเวฬุวันเนี่ยนะผมรู้จักดีพ่อหลวงสุวรรณเนี่ยเป็นคนดีดีมีน้ำใจนะมีนิสัยอบอ้อมอารีกว้างขวางเป็นที่นับถือของปวงชนพอสมควร ผมจะไปชวนท่านมาพัฒนาร่วมกันด้วย หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีท่านนาย พันตำรวจโทบุญอ้อมพ่อหลวงสุวรรณและหมอใหญ่ หัวหน้ากะเหรี่ยงคือเขาเป็นหมอใหญ่สำหรับชาวกะเหรี่ยงถ้าระดับทั่วไปแล้วเขาก็เป็นหมอน้อยหมอน้อยธรรมดาแต่เขาก็ไม่ธรรมดามีความสามารถ ไปชักชวนพี่น้องชาวกะเหรี่ยงห้วยต้มผาหนามผาปูนดอยเต่า มาพัฒนาถ้ำเวฬุวันอย่างต่อเนื่อง จนราบเรียบ สะอาดเรียบร้อยตามที่ท่านทั้งหลายได้เข้ามาเห็นในปัจจุบันการนี้ ผลงานทั้งครั้งแรกดำเนินไปได้ด้วยดีคณะกลุ่มแม่บ้านนายตำรวจทั้งโรงพักพากันหาน้ำและข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงแต่เป็นอาหารเจพวกกะเหรี่ยงส่วนมากจะทานอาหารเจกัน มีพออิ่มทั่วกันอย่างทั่วถึง เมื่อเลิกงานแล้วท่านพันตำรวจโทบุญอ้อมได้พูดกับหลวงตาว่าหลวงตาครับผมคิดว่านะในงานพัฒนาในครั้งต่อๆไปชาวบ้านเวฬุวันเนี่ยเราไม่ต้องไปชวนเขามาแล้วนะครับ หลวงตาอ้าวทำไมล่ะมาช่วยกันเยอะๆสิ งานจะได้สำเร็จไวๆท่านพันตำรวจโทบุญอ้อมรับกล่าวว่า มันไม่เป็นอย่างที่หลวงตาพูดละสิ ผมเป็นนายตำรวจทำอะไรชอบสังเกตสังกาดูผลได้ผลเสียและคิดถึง ผลที่จะตามมาในอนาคตด้วย งานในวันนี้พวกกะเหรี่ยงตั้งใจกันทำจริงๆทำจนเหงื่อไหลแต่ชาวบ้านเวฬุวันทำงานแบบไก่เขี่ยนะครับคือหลบมากกว่าทำ ผมคิดว่าเขามาเพราะเกรงใจผู้ใหญ่บ้านเท่านั้น งานนี้เป็นงานฟรีไม่มีค่าจ้างด้วยบางคนคงไม่ทำอะไรเอาแต่นั่งสูบบุหรี่และคุยกันเรื่อยๆไปพอรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็แอบหนี กลับไปหมดเลยอ่ะแต่พวกกะเหรี่ยงทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หญิงผู้ชายต่างก็ตั้งใจทำกันจริงๆตั้งแต่ต้นจนเลิกงานครั้งต่อๆไปถ้าเราไปเชิญพวกชาวบ้านเวฬุวันมา ในงานร่วมพัฒนาอีกงานคงจะไปไม่ถึงไหน หลวงตาเอ๊ะทำไมท่านพูดอย่างนั้นล่ะท่านพันตำรวจโทบุญอ้อมพูด ผมพูดตามความเป็นจริงนะหลวงตาถ้าชาวบ้านเวฬุวันมาพวกกะเหรี่ยงก็จะเอาเยี่ยงอย่างและจะไม่มีกำลังใจทุ่มเทมาทำงานครั้งต่อๆไปด้วยเพราะเจ้าถิ่นเจ้าของบ้านแท้ๆเขายังทำงานแบบไม่เอาไหนแล้วพวกเขาล่ะเขามาจากที่อื่นจะทำไปเพื่ออะไรทำไปทำไม เขาได้อะไรเขาอุตส่าห์มาช่วยแต่พวกบ้านนี้ไม่ช่วยเขาให้ชื่นใจเลย เป็นผมผมก็หมดกำลังใจและผมก็เสียดายอาหารที่พวกผมซื้อมา เลี้ยงในครั้งนี้ด้วยหลวงตาถ้าเช่นนั้นก็สุดแท้แต่ท่านนะ สุดแต่ท่าน ว่านายจะเห็นสมควรเถิดแต่เมื่อจะเลิกกลับบ้าน มาทำงานทุกครั้งก็ขอให้มาพากันมารับศีลรับพรก่อนเน้อ หลังจากนั้นเป็นต้นมาชาวบ้านเวฬุวันก็ไม่มีโอกาสได้มาร่วมพัฒนา กับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอีกเลยนอกจากจะมาในงานจ้างเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะทางท่านนายตำรวจคิดคาดคะเนเอาว่าถ้าเอาชาวบ้านเวฬุวันมาช่วยทำงานด้วย ชุมชนชาวกะเหรี่ยงจะติดต่อโรคเอ็นยานและโรคอีแอบ คือการทำงานไม่จริงแล้วก็แอบหนีไปก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่ชาวกะเหรี่ยงเล่าให้ฟังอย่างภาคภูมิใจว่า องค์หลวงปู่ครูบาเจ้าศรีวิชัยและองค์หลวงปู่ครูบาเจ้าขาวปีกล่าวว่า ในการทำงานต่างๆถ้าจะมีใครนำคนงานชาวบ้านธรรมดาธรรมดามา10 คน เพื่อมาขอแลกกับคนงานชาวกะเหรี่ยง1 คน ครูบาทั้งสองจะไม่ยอมแลกอย่างเด็ดขาด เหตุผลเพราะคนกะเหรี่ยงทนแดดทนฝนซื่อสัตย์กตัญญูแข็งแรงไม่อู้งานมีความสามัคคี เชื่อฟังผู้นำรักหมู่รักคณะรักบ้านรักพระพุทธศาสนาเมื่อกำลังพัฒนาหนทางขึ้นดอยสุเทพคนพวกอื่นที่ไม่ใช่ชาวชน ไม่ใช่ชุมชนชาวกะเหรี่ยงจะขนดินต้องไปจับตอกสานกระบุงบุ้งกีเอามาใส่ดิน แต่พวกกะเหรี่ยงเอาเสื้อของพวกเขานี่แหละดึงชายออกมาแล้วโกยดินเข้าใส่โกยดินเข้าใส่แล้วก็เดินเอาไปเททิ้งแล้วก็กลับมาทำแบบเดิมอีกงานจึงเสร็จเร็วกว่าชาวบ้านธรรมดาทั่วไปมากมายเลยพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่รักทั้งหลายองค์หลวงปู่ครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์หลวงปู่ครูบาเจ้าขาวปีองค์หลวงปู่ครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา <coughs> เคยภาคภูมิใจในคุณงามความดีของพี่น้องชุมชน ชาวกะเหรี่ยงมาแล้วในอดีตฉันใด ขอให้ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงรุ่นใหม่ ใหม่ทุกทั่วหน้าจงสืบสานรับเอาความดีนั้นๆไว้ให้คงอยู่ตลอดไปอย่าให้สูญหายไปเน้อ จะพูดต่อเสียง นาฬิกาบอกว่าหมดเวลาแล้วก็ดังขึ้นแล้วเนาะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเทพพรหมทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดถึง คุณแห่งทานศีลภาวนาจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ฟัง ที่รักทุกทั่วหน้าตลอดถึง เจ้าหน้าที่สถานีวิทยุแห่งนี้ทุกๆท่านและผู้มีจิตเอื้ออารีให้ธรรมทานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอันมีท่านมณีมณิโต แห่งวัดสารพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาคร คุณสมฤดีสิริพุทธพรและลูกโอสมุทรปราการ คุณ รัตนาศรีนารางและคณะจังหวัดพิจิตรคุณยานีรวมยอดคุณ บีบียาน ประมุข เกียรติยศ กรุงเทพและคุณจารุนันท์ตันติวรวิทย์แห่งนครเชียงใหม่ ขอให้ท่านทั้งหลายทุกทั่วหน้าจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลไปตลอดตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานทุกทั่วหน้าเทินขอเจริญพร